สวัสดีครับวันนี้ครับช่วงเย็นนะครับเรา จะพาทุกท่านนะครับมาชมการฉีดยาป้องกันแมลงปีกแข็งนะครับ ตอนนี้ที่สวนของเราก็แมลงปีกแข็งเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวพาทุกท่าน มาชมว่าสวนของเราฉีด แบบไหนนะครับ เดี๋ยวนะครับ ก็ที่เห็นข้างหลังผมเนี่ยจะเป็นโซนของ การปลูกลำไยนะครับ ก็ตอนนี้แตกใบอ่อนค่อนข้างเยอะ เราก็จะ มารักษายอดอ่อนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปไล่ฉีดละแล้วก็จะมาดูว่าผมใช้อะไรฉีดนะครับ ครับเราก็ ใช้สารตัวเมื่อกี้นะครับในการฉีดพ่นเราก็ใส่ไป1ช้อน แล้วก็ใช้ถัง แบบแบตเตอรี่เป็นแบบสะพายครับก็20 ลิตรก็สะพายฉีด ทั้งสวนครับตอนนี้ก็ต้นเล็กอยู่ก็ไม่เป็นไรครับต้นใหญ่ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น ระบบฉีดยาใหญ่ๆครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปการ ป้องกัน ยอดอ่อนของ ต้นไม้ในสวนของเรานะครับครับสวัสดีครับ